สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนเป็นยังไงบ้างโควิดปิดไปนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องมีความยากลำบากในเรื่องของการเรียนแน่นอนคุณครูคิดว่านะคะสำหรับโดยเฉพาะวิชาพละของเราซึ่งเป็นการออกกำลังกายนะคะ ซึ่งต้องเคลื่อนไหวแน่นอนเลย เพราะฉะนั้นคุณครูเลยมาจัดทำคลิปนะคะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการเคลื่อนไหวเบื้องต้นนะคะวันรับรองวันนี้คุณครูไม่ได้มาคนเดียวนะ คุณครูก็ยังมีคุณครูจันทิมาคุณครูสุวานีจะมาเป็น ผู้เป็นตัวอย่างในการ สาธิตในการเคลื่อนไหวของนักเรียนนะคะ สาธิตวันนี้เราจะมีการเรียนในเรื่องของการเคลื่อนไหวเบื้องต้นมีทั้งหมด 3 แบบ แบบที่ 1 การเคลื่อนไหวอยู่กับที่ แบบที่ 2 การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ และแบบที่ 3 การเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละแบบโอเคนะคะ นะช่วงนี้เราก็จะมาในเรื่องของการสาธิตนะคะในการออกกำลังกายหรือปฏิบัติกิจกรรมการเคลื่อนไหวเบื้องต้น แต่วันนี้คุณครูไม่ได้มาคนเดียว คุณครูเกตมณีมีคุณครูจันทิมา คุณครูสุวรรณี นะคะวันนี้เราจะมาสาธิตให้นักเรียนดู แต่ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องทำการวอร์มและอบอุ่นร่างกายก่อน การเรียนกิจกรรมพละศึกษาทุกครั้งเพื่ออะไรเราวอร์มเพื่ออะไรหนึ่งเพื่อให้ร่างกายเกิดความพร้อมนะคะในการที่จะปฏิบัติกิจกรรมนั้นๆสองทำให้กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายเนี่ยมันตื่นตัวนะคะพร้อมที่จะปฏิบัติกิจกรรมและ3นะคะก็คือ ทำให้ลดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เรามาเริ่มท่าที่หนึ่งกันนะคะ ชูมือขวาขึ้น แตะไปที่หู ด้านซ้ายนะคะ มือซ้ายจับที่เอว
สวัสดีชมรมคนขี้เมา
มือขวานะคะที่จับไปหูอยู่
วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นกันเลยนะเก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องง่ายพอดีพอตีพอตีพอตีทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะเขาใช่ไหมจังหวะมันทำถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้
จับศีรษะโยกมาทางขวา นับ1 ถึง 5 1 2 3 4 5 คราวนี้เปลี่ยนมือเป็นมือซ้ายบ้าง มือซ้ายมาจับที่หูด้านขวามือขวาแตะเอวไว้ 1 1 2 3 4 5 ต่อไปเอามือประสานกัน ด้านนี้นะคะด้านหน้าแล้วก็พลิกขึ้นมาข้างบน ยืดตัวนับ1 2 3 4 5 จับหลังนะคะคราวนี้มือจับหลัง
เก็บทรงไม่ได้ ยังไงเนี่ยเดินไปเดินมาเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้อะเดี๋ยวเพื่อนมันไปเอาไปลงกลุ่มไลน์เดี๋ยวอายจะโดนหาว่าคออ่อนวอกลางตายเขาขายเสียตังค์งานตั้งสติทำใจต้องนั่งนิ่งๆเก็บทรงดีๆอย่าให้ใครรู้เราเมาดีกี่หรือว่าจะเป็นนักกันทาวีเฮ้ยลองดูอีกที
มือประสานกันไว้คว่ำฝ่ามือลงข้างล่างแล้วยืดนับ 1 2 3 4 5ต่อมาเป็นของเอวนะคะเรื่องของเอว นะคะแล้วก็เรื่องของหัวไหล่นะคะ ก้าวขาออกนะคะย่อเข่าลงเอามือแตะไว้ที่หัวเข่าทั้งสองข้าง
เฮ้ยตรงนั้นมองก็เห็นทีรู้ว่าตัวนั้นเป็นผีตานี่โอ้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 ตาเริ่มไม่ดีเก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องง่ายพอดีพอ
เริ่มจากไหล่ ขวาก่อนนะคะให้หันด้านตรง นับค้างไว้ เอานับ 1 2 3 4 5 เปลี่ยนข้างค่ะ 1 2 3 4 5ท่าสุดท้ายนะคะ เราจะยืดขาให้ตรงด้านขวาก่อนนะคะ เอามือแตะเอว ยืด นับ 1 2 3 4 5เปลี่ยนข้าง 1 2 3 4 5โอเคนะคะ มีสั่นเล็กน้อยนะคะสำหรับการอบอุ่นร่างกายก็โอเคนะคะ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมนะคะ การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ ซึ่งครูก็จะมีตัวอย่างมาให้ดู4ท่าด้วยกันนะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ การเคลื่อนไหวอยู่กับที่นะคะ ก็คือนักเรียนมีการเคลื่อนไหว แต่ไม่มีการเคลื่อนที่ไปที่ไหนเลย เราเรียกว่าการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ ดังนี้ตัวอย่างแรกนะคะ ย่ำเท้าอยู่กับที่ไปพร้อมแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าชกมวยนะคะยกแขนไปข้างหน้านะคะ ไปพร้อมกันนะคะ เริ่มจากขวาก่อนนะคะ ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่นะคะ โยกไปทางขวาก่อนนะคะพร้อมปั๊บ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะท่าสุดท้ายจะเป็นท่ากระโดดตบ10 ครั้งเลยนะคะไป อัพ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่คือการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่4ตัวอย่างด้วยกันนะคะ นะคะ ต่อไปเป็นการเคลื่อนไหวในแบบที่2คือการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่หมายถึงการปฏิบัติกิจกรรมนะคะ มีการเคลื่อนไหวและในขณะเดียวกันก็มีการเคลื่อนที่ ไม่ว่าจะเป็นไปข้างหน้าไปข้างหลังไปทางซ้ายไปทางขวานะคะ ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะคะท่าที่1ครูจะกระโดดไปข้างหน้านะ กระโดดไปข้างหน้าปั๊บนี่แล้วครูก็กระโดดกลับหลัง ปั๊บ แล้วครูกระโดดไปด้านข้าง นี่ย้ายมาแล้วนะคะ ย้ายมาจุดหนึ่งนะคะ แล้วกระโดดกลับไปอีกข้างหนึ่ง อันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่งในการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่เห็นไหมคะครูจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าไปข้างหลัง ไปทางขวาแล้วไปทางซ้าย ท่าที่สองนะคะ ท่าที่สองก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่เหมือนกัน คือการสไลด์เท้าไปด้านหน้านะคะยกตัวอย่างเริ่มจากเท้าขวาก่อนนะ 1 2 3 4นี่ครูก็จะเคลื่อนที่กลับหลังนะคะ 1 2 3 4นะคะอันนี้คือตัวอย่างที่2หรือว่าจะเป็นการวิ่งไปข้างหน้าวิ่งถอยหลังอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นการเดินขึ้นบันไดเดินขึ้นเดินลงบันไดก็เป็นการเคลื่อนที่เหมือนกันหมด ท่าสุดท้ายนะคะที่ครูจะสาธิตเป็นตัวอย่างก็คือการสไลด์เท้าไปด้านข้างคล้ายๆการเต้นแอโรบิกนั่นเองนะคะเริ่มจากทางด้านขวานะคะ ก้าวชิดก้าวยก ก้าวชิดก้าวยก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  อันนี้ก็คือตัวอย่างในเรื่องของการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ซึ่งนักเรียนสามารถนำเพลงมาเปิดหรือออกเป็นท่ากายบริหารได้นะคะสำหรับ การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ค่ะ นะคะต่อไปการเคลื่อนไหวเบื้องต้นในแบบที่3ของเราจะเรียกว่าการเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์นะคะความหมายก็คือนะคะเราจะทดสอบประสาทสัมผัสในว่าจะเป็นของกล้ามเนื้อตากล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขานะคะทุกส่วนต้องทำงานสัมพันธ์กันโดยมีอุปกรณ์เข้ามาเชื่อมนะคะอุปกรณ์ในที่นี้อาจจะเป็นอุปกรณ์กีฬาก็ได้นะคะอย่างเช่นคุณครูถือฟุตบอลอยู่นี้นะคะจะเป็นการเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์ท่าแรกนะคะ ท่าแรกเราจะโยนลูกบอลขึ้นแล้วก็รับด้วยตัวเองนะคะ5ครั้งนะคะ คุณครูจันทิมาคุณครูสุวรรณีจะปฏิบัติให้ดูเชิญค่ะ
สวัสดีชมรมคนขี้เมา วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นกันเลยนะเก็บทรงไม่อยู่
เห็นไหมคะโยนรับไปเรื่อยๆนะคะเพื่อทดสอบสายตากล้ามเนื้อสายตากับกล้ามเนื้อแขนนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะต่อไป เราจะแยกประสาทสัมผัสระหว่างสมองซีกซ้ายกับสมองซีกขวาโยนรับคนละมือนะคะสลับมือกันนะคะ5ครั้งเหมือนกันเชิญค่ะ โยนมือหนึ่งรับมือหนึ่งโยนมือหนึ่งรับมือหนึ่งนะคะเป็นการเช็คประสาทสัมผัสของสมองสองซีกของเรานะคะ นี่นะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นการรับส่งบอลนะคะให้กับเพื่อนถ้าเรามีเพื่อนมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องเรียกมาได้หมดนะคะ ตัวอย่างการรับส่งคนส่งนะคะ จะต้องส่งจากหน้าอกระดับหน้าอกนะคะเวลาส่งให้ก้าวเท้าที่ถนัดออกไปด้วยนะคะคนรับก็ตั้งมือทิ้งไว้นะคะที่หน้าอกตัวเองนะคะป้องกันบอลโดนหน้าโดนตานะคะเริ่มรับส่ง ใช้ได้หมดนะคะจะเล่นกับน้องก็ได้กับพ่อก็ได้กับแม่ก็ได้อันนี้คือมีอุปกรณ์เข้ามานะคะ อันนี้เป็นแบบที่2ต่อไป ถ้านักเรียนมีลูกบอลหรือ ลูกอะไรก็ได้กลมๆอย่างนี้นะคะต่อไปเราจะใช้ประสาทสัมผัสทางด้านของกล้ามเนื้อขาบ้างโดยการเตะบอลนะคะส่งให้เพื่อนส่งให้ใครก็ได้นะคะให้เพื่อนพ่อแม่พี่น้องหรือใครก็ได้นะคะวิธีการเตะครูก็จะให้เตะแบบข้างเท้าด้านในนะคะเตะไปให้เพื่อนที่อยู่ข้างหน้านะคะเตะเบาๆแค่นี้เองนะคะ ใครมีลูกอะไรกลมๆก็ได้นะคะ อันนี้คือการเตะลูกบอลนะคะ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์กีฬานั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณคุณครูจันทิมาและก็คุณครูสุวานีนะคะ สำหรับการบ้านนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนสายชั้นป .1 ป .2 ป .3 ออกแบบการปฏิบัตินะคะ การเคลื่อนไหวอยู่กับที่เคลื่อนที่และใช้อุปกรณ์อย่างละ 3 ท่านะคะ ในสายชั้นป .1 ถึงป .3 นะคะ ส่วนป .4 ป .5 ป .6 นะคะ การเคลื่อนไหวทั้ง 3 แบบครูให้นักเรียนออกแบบท่าอย่างละ 5 ท่านะคะ การเคลื่อนไหวอยู่กับที่ 5 ท่า เคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ 5 ท่า และใช้อุปกรณ์อีก 5 ท่า ในสายชั้นป .4 ป .5 ป .6 โดยจัดทำคลิปนะคะ และส่งมาให้คุณครูประจำชั้นนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีนักเรียนที่มาฟังแล้วก็ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ ติดตามงานให้นักเรียนของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เธอเต้นก่อนนะ แล้วเธอก็โยนมาให้ฉัน เราจะ battle กัน เพลงมา
One, two, three.
เดี๋ยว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  เมื่อไหร่จะโยน เดี๋ยวก็รอรออยู่แข่ง4 วันไง